ยำหอยนางรมยั่วๆจ้ะ ยอดผักกระถินค่ะ แซ่บแท้หญิง มันคือเขากันจังซี่ มาเด้อจ้ะแม่ผู้บ่าว งา อืม มันเลิศอ่ะ อืม ลำไยค่ะ มีแต่แนวฟินๆหญิง ปาดยำหอยนางรมร้านเอื้อยอิหล่าพากินค่ะพี่น้อง คือแซ่บแท้ เบิ่งแหน่ ใช้ช้อนมันไม่ธรรมดาหญิง โลกไม่จำ <laughs> โลกไม่จารึกเนาะหญิงหญิงเนาะ <laughs> หัวกันเด้อค่ะ กินทันเวลาได้หญิงเพราะว่ามันจะมืดแล้ว <laughs> อืม อย่างนี้ค่ะ แม่ มันแซ่บอีหลี อืม หอยบาทละยี่สิบตัว <laughs> เป็นคนปากใหญ่ปากกว้างค่ะหญิงๆ ผู้บ่าวจะได้เห็นความแซ่บ อืม ไม่เคยกินอันนี้ใส่ด้วย คือกินอันนี้ใส่ใส่ไปก็จะมีรสชาติแบบหอมๆค่ะ แซ่บหาหมูติบ่เลยค่ะ เอาพี่น้อง เอาเป็นว่าสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะนัวค่ะ อืมน้ำแซ่บ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละคอมเมนต์คนละไลค์คนละแชร์ค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าพบกันในคลิปหน้าเลยจ้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า